สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมการนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอน โหลด MUGEN กันนะครับ เป็นตัว MUGEN ที่ผมใช้รีวิวนะครับ ก็จะมีการทั้งการสอนโหลด สอนตั้งค่า และก็สอนลงตัวละครไปในตัวนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาอยู่ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ที่ผมแปะไว้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมกดแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ลิงก์หน้าตาประมาณนี้ครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดไปที่ download นะครับ มันก็จะทำการ download นะครับ ก็สำหรับของผมนี่ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเน็ตค่อนข้างที่จะช้านะครับ งั้นผมตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วละกันนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ไฟล์ของผมได้ทำการ download เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดไปที่ตรงที่ download นะครับ ของผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นแบบผมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปหาตรงที่จัดเก็บไฟล์ที่ท่านผู้ชมเลือกไว้นะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ไฟล์นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ไฟล์มานะครับ ของผมนั้นจะเก็บไว้ที่ download นะครับ ก็จะอยู่ในไฟล์ที่ download นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงไฟล์นะครับ 1 ครั้งครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ก็หลังจากนั้นครับกดแตกไฟล์ไปเลยครับ เมื่อท่านผู้ชมแตกไฟล์เสร็จแล้ว คุณผู้ชมก็จะได้เป็นไฟล์ตัวเกมที่ผมใช้เล่นให้ดูในหลาย ๆ คลิปนะครับ ซึ่งตัวไฟล์เกมนี้ครับจะขอบอกก่อนว่ามันเป็นตัวไฟล์เกมที่ไม่มีตัวละครมักสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์เกมที่เอาไว้สำหรับ สายที่ชอบโหลดตัวละครและนำมาลงนะครับ ก็ ต่อไปจะไปดูขั้นตอนในการตั้งค่ากันนะครับ ก่อนจะไปดูครับก็ผมก็จะเลย กดเข้ามาดูให้สักนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะไปดูที่ส่วนของตั้งค่ากันนะครับ โอเคครับก็เมื่อท่านผู้ชมนะครับ เปิดเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ แบบที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับ ก็คุณผู้ชมก็จะได้หน้าตาเกมว่ามาประมาณนี้แหละครับ ก็ท่านผู้ชมให้กดไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นให้ได้เหมือนผมแบบที่ผมเล่นให้ดูนะครับ ก็แบบกดใช้ skill หรืออะไรให้เหมือนผมแล้วก็ให้กดมาตามผมนะครับ ให้กดไปอันที่หัวข้อที่ 4 นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ เรื่อยๆครับ นี่ครับจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของตัวเล่นจอย player ที่ 1 และ player ที่ 2 นะครับ ซึ่งให้กดตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ให้กดไป Enter 1 ครั้งนะครับ เมื่อคุณกด Enter นะครับ ก็ให้กดตั้งปุ่มตามที่ผมจะตั้งต่อไปนะครับ กดตั้งตามทั้ง player ที่ 1 และ player ที่ 2 เลยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมตั้งค่าตามผมเสร็จแล้วครับ ก็ให้ทำการกด ESC ออกเลยนะครับ และกดไปที่หัวข้อ Save ครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็จะได้ตัวของปุ่มในการเล่นเหมือนกับที่ผมใช้ในรีวิวครับ ซึ่งในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็ จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีให้อยู่ แค่2ตัวละครนะครับ ให้เรามาทดสอบเล่นนะครับ 2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ มันก็จะมีด่านให้เราแค่ด่านเดียวนะครับ ก็สามารถไปหาโหลดเพิ่มได้ครับ แล้วเราก็ลองทดสอบดูนะครับว่ามันเดินได้หรือไม่นะครับ ครับ ทีนี้ก็จะเห็นแล้วครับว่ามันเดินได้ปกตินะครับ ปุ่ม โจมตี ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ไปงั้นก็เดี๋ยวผมจะตัดไปขั้นตอนต่อไปในส่วนของการลงตัวละครนะครับ ว่ามันลงยังไงนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่ในส่วนของการลงตัวละครกันนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไป download ตัวละครตัวใดก็ได้นะครับ ที่อยู่ใน YouTube หรือไม่ก็อยู่ในช่องของผมนะครับ โหลดมา1ตัวนะครับ เอาพอเมื่อเราทำการ download เสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาประมาณนี้นะครับ ซึ่งให้กดแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ตัวละครมาแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดทำการคลิกไปที่1ครั้งที่ไฟล์นะครับ และทำการกดตัดไป1ครั้งนะครับ และกดเข้าไปที่ ไฟล์ ของตัวเกมนะครับ เมื่อท่านผู้ชมกดที่ไฟล์ตัวเกมนะครับ ให้กดไปที่ไฟล์ตัวละครนะครับ เมื่อคุณผู้ชมกดไปที่ไฟล์ตัวละครนะครับ ให้กดคลิกขวา1ครั้งนะครับ เพื่อวางนะครับ เมื่อท่านผู้ชมวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดไปที่ชื่อไฟล์ของตัวละครนั้นๆนะครับ กดจนกว่ามันจะขึ้นเป็นให้คัดลอกตัวละครนะครับ ชื่อตัวละครนะครับ เมื่อท่านผู้ชมกดแล้วนะครับ ให้กดคัดลอกชื่อตัวละครนะครับ และให้ท่านผู้ชมนะครับ กดย้อนกลับนะครับ เมื่อท่านผู้ชมกดย้อนกลับนะครับ ให้กดไปที่ Data นะครับ เมื่อกดไปที่ Data ให้ฝาชื่อไฟล์ที่เป็นชื่อประมาณนี้นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อท่านผู้ชมกดเข้าไปแล้วครับ คุณผู้ชมก็จะได้ตัวของโค้ดประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกด Enter 1ครั้งครับ แล้วกด Ctrl V นะครับ เพื่อวางชื่อนะครับ และให้กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ แค่นี้ครับ ตัวละครที่ท่านผู้ชมจะลงก็ลงไปที่เสร็จสิ้นนะครับ ซึ่ง เรามาดูกันนะครับว่ามันได้ผลหรือไม่นะครับ ให้กดทำการกดเข้าเกมเป็น1ครั้งครับ เพื่อเช็คทดสอบดูว่าเกมเข้าไปแล้วตัวละครเข้าหรือไม่นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ตัวละครของซาสึเกะในวัยเด็กมาแล้วครับ นี่คือตัวละครที่ผมเอาลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ ทำไม่เป็นก็ ค่อยๆดูนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะทำเป็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้ถ้ามีอะไรที่ฟังแล้วดูงงนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ เพราะตอนนี้เป็นบัตรอยู่นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ